สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านมาอยู่กับรถรุ่น Click160 ค่ะ ที่จอดอยู่บนแท่นตรงนี้นะคะ เป็น Click160 ตัวที่เป็น ABS Type และตัวที่เป็น Combine Brake Type ค่ะ นี่ ดูด้วยสายตาอาจจะดูแยกไม่ออกนะคะ เพราะว่าสีล้อสีทองเหมือนกันเลย แต่เดิมอย่างที่ คลิปก่อนหน้านี้ที่เซลล์พี่นกได้ลงไว้นะคะ จะบอกไว้ว่าถ้าเป็น Combine Brake จะเป็นล้อสีดำถ้าเป็น ABS จะเป็นล้อสีทอง แต่กับรุ่นใหม่ๆนะคะ ตั้งแต่โฉม 2023 ผลิตออกมาเนี่ยบอกเลยว่าแยกด้วยสีล้อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าให้สีทองมาเหมือนกันเลย ตัว ABS Type นะคะในโฉม 2023 ก็ยัง จริงๆแล้วโฉม 2023 ไม่มีผลิตออกมานะคะ ดังนั้นที่ขายตลอดปีนี้ก็ยังเป็น 2 สีนะคะ ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำ ดำแบบไหน ดำสีเดียวกับตัว Combine Brake นี้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าให้ระบบเบรกแบบ ABS มานะคะ ในหลายๆที่อาจจะหา ABS ไม่ได้แล้ว แต่ที่ชาญยนต์นะคะยังมีให้ กับลูกค้าทั้ง ABS ที่เป็นสีขาวแล้วก็ ABS ที่เป็นสีดำเลยค่ะนี่คันนี้นะคะอยู่บนแท่นแล้วอาจจะดูแบบสวยผิดหูผิดตา เพราะว่ามีการใส่อะไหล่แต่งมาด้วยนะคะ อย่างที่เซลล์พี่นกเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือเป็นครอบด้านหน้านะคะที่ให้เพิ่มมา ชิ้นนี้แต่งเพิ่มมา อันนี้สามารถผ่อนรวมเข้าไปในตัวรถได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรเพิ่มอีกบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ ตุ้มปลายแฮนด์นะคะ ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะให้เพิ่มมา ก็จะเป็นในส่วนของตุ้มปลายแฮนด์ แล้วก็จะมีในส่วนของ ครอบ พวกน้ำมันเบรกตรงนี้นะคะ เป็นสินค้าของ S2C ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของแหลกท้ายติดมาให้ด้วย อันนี้ก็คืออะไหล่ที่แต่งเพิ่มให้มาในส่วนของตัวที่เป็น ABS Type ค่ะ รายการทั้งหมดที่แต่งนะคะ จะมี 6 รายการ ไอเทมก็นี่เลยตามนี้นะคะ ที่เซลล์พี่นกบอกเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีแคปซูล อันนี้ราคา 100 บาท แหลกท้ายอยู่ที่ 648 บาท ตุ้มปลายแฮนด์ 278 บาท แล้วก็บังไม้ด้านหน้าเมื่อกี้สีสโมกนะคะ 328 บาท ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกอันนี้ 538 บาท แล้วก็มีครอบหม้อน้ำอีก 1 ชิ้นนะคะ มันอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวค่อยไปดูกัน อันนี้อีก 586 บาท รวมเบ็ดเสร็จนะคะ ราคาอะไหล่แต่งอยู่ที่ 2,638 บาท อันนี้สามารถผ่อนรวมไปกับตัวรถได้ ใครอยากให้แต่งก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ สามารถเลือกอะไหล่แล้วก็แต่งเพิ่มได้ ส่วนอีกคันนึงเป็นตัวที่ จอดข้างๆกัน ตัวนี้เป็นรุ่น Combine Brake นะคะ เป็น Combine Brake สีดำแต่งเป็น Special Lot นะคะ เป็น Special Edition ให้ล้อสีทองมา แล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ นี่มีคำว่า Special Edition ให้มา แล้วก็ตรงส่วนที่ติดกับเบาะนะคะ fairing ตรงนั้นก็ติดสติกเกอร์ของคำว่า 160 ให้มาด้วยค่ะ ก็เพิ่มในส่วนของดีไซน์ให้ตัวรถดูโดดเด่นมากขึ้นนั่นเอง สีนี้นะคะมีไม่เยอะแล้วเนาะใครที่อยากได้ก็อย่าลืมว่าที่ชาญยนต์ยังมีให้ลูกค้าได้จับจองเป็นเจ้าของนะคะ ทั้งหมดนี้ทั้ง 2 ตัวเริ่มต้นรับรถที่ประมาณ 3,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ส่วนในส่วนของค่างวดเนาะก็แล้วแต่เราว่าจะผ่อนทั้งหมดกี่งวด ระยะเวลาผ่อนที่ต่างกันนะคะ ก็จะทำให้ค่างวดสูงต่ำไม่เท่ากัน อยากรู้รายละเอียดนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ชาญยนต์ทุกสาขา หรือว่าสอบถามมาที่เซลล์พี่นกได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ากดติดตามไว้นะคะ จะได้เห็นรถรุ่นใหม่ๆ ในอีกไม่ช้านี้เลยค่ะ